ค่ะ
เอาเร็วๆโอ้ฟ้า
อ๋อเนี่ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิก้า Channel นะคะ
องเร็วๆ เร็วเอาคลิปหน่อย
ลูกไข่มุกดำ
ตอนนี้เรามาดูน้องโอกันนะคะ
ๆ จาก
อันนี้ผมยังไม่เคยใช้นะฮะ
น้องโอ อ่า
เออ
ผมจะใช้
เอาแค่ยังไม่เคยใช้นะ
ครั้งแรกนะฮะ
จากก่อนเคยก่อนใช้
แต่ก่อนที่ผมจะใช้นะฮะครั้งแรกนะฮะ
ผมดม
ผมดมกลิ่นก่อนผมอยากอาบน้ำเลยตอน
เออ
นี่
นี้นะฮะ
เฮ้ย
ผม ห้องน้ำเรียกหาผมแล้วโอ้มาอาบน้ำโอ้มาอาบน้ำเนี่ยห้องน้ำเรียก มาอาบน้ำได้แล้วมันบอก
เออเรียกนะ
อ๋อเหรอเหรอโอ้สุด
เรียกเลยตอนนี้
โอ้แก
ยอด
กลิ่นหอมมาก
อันนี้ อันนี้เป็นลูกชายบุญธรรมคุณยายจำลองนะคะ
ครับผม
อืม
นี่นะสบู่เขาเป็นอย่างนี้
อ่า
มันใช้ได้นานไหมครับ
หนึ่งก้อนร้อยใช้ได้เป็นเดือนค่ะ
เป็นเดือนนะ
โอ้เป็นเดือนเลย
โอ้หอม
หนึ่งก้อน190 บาทค่ะ
190 บาทเองนะครับโอ้ถูกมากเลย
จ้า190 บาทเนี่ยอันนี้ให้หนูฟรีเลยวันเนี้ย
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ถ้าผมหมดก็ฟรีอีกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยกัน
ถามหาของฟรีก่อนแล้วนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวลูกชายคุณยายเนี่ยอาจจะฟรีตลอด
ครับนี่โอ้เดี๋ยวดูกล่องอันนี้นี่มา
หนึ่งก้อน
กล่องดีไซน์ดี
ปึ๊บนี่
190 หนึ่งก้อน 190นะคะ
กล่องสวย
หนึ่งก้อน 190
หนึ่งก้อน190 บาทนะครับผม
และค่าส่ง50 บาทหนึ่งก้อนนะคะถ้าเก็บปลายทางเขาก็จะบวก20
โอ้
บาทแต่ถ้าสองก้อนน่ะ
จ้ะ
โอ้เสียดาย
ราคาลดลงไปเหลือ350ค่าส่งฟรีค่ะ
ครับ มีใบ
จากนั้นไป
จดลิขสิทธิ์ด้วย
อ้าวหนูเอาไอ้นี่ไว้ด้วย
เลขที่จดแจ้งแล้วครับ
อ่าโฆษณาให้
วัดดะนะครับผมใครที่สนใจนะฮะก็ติดต่อได้ที่ทางไหนครับ
อ่ะ ติดต่อในไลน์หนูเลยน่ะ
ติดต่อในไลน์ผมก็ได้นะเพราะว่าผม
แล้วก็สั่ง
ในไลน์
ก็
ใช
เจ้าของช่อง
่
มี
ในไลน์เจ้าของ
ให้ในนะ
ไลน์กลุ่มแล้ว
ช่อง
ใช่สั่งให้ในนามน้องโอ
ก็ติดต่อช่องโอได้ก้อนเท่าไหร่นะฮะ
โอสตอรี่ 190 บาทค่ะแต่นี่มันมีโปรโมชั่นเนี่ยลูก
190 บาทค่าส่ง 50บาท
แต่สองก้อน350มันตกไปเอ้ที่เขาพิมพ์ตกไปอันนึง
ครับ
10 ก้อน 1,700
ครับประมาณนี้นะครับผมก็
20 3,400 ก้อนละ190
ต้องไปลองใช้ดูนะครับผม
อืม
บาทนะฮะ
ค่าส่ง50ลูก
ครับผม
แต่ถ้าสองก้อนขึ้นไป350ส่งฟรีนะลูก
3 ก้อนส่งฟรี
จ้ะ
3 ก้อนก็
สองก้อนส่งฟรีสองก้อน
2 ก้อนส่งฟรี
เดี๋ยวป้าเขียนเพิ่มให้เขาตกไปบรรทัดหนึ่ง
ครับ ปลายทางบวกเพิ่ม20 บาททุกรายการ
จ้า ใช่ค่ะ
จ้ะ
จ้า
นี่ขนาดแค่ถือนะคะหน้า ยังหอมยังหอมแกบอกหอม
ผมยังไม่แกะเลยนะเนี่ยผมยังไม่ได้แกะอันนี้มีถุงอีกเนาะเรียกว่า
อ่า โอเคนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งในนามของน้องโอ้สตอรี่ครับ
โอ้สตอรี่ได้นะครับ ผมก็จะมีค่าคอมนะค่าอาหารน้องหมานะฮะคือ
อ๋อ
ตอนนี้มี4 ตัว
โอเค
ที่มาเดินวนเวียนแถวนี้นะฮะ
เหรอคะโอ้โหนี่
<chuckles>
ทุกวันนี้หา
เออ
เงินได้ไม่ได้หาให้ใครหาให้หมาอย่างเดียวเลยโอ้ย นะฮะ
โอ้
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
บุญกุศลบุญกุศล
บุญเลย
เนาะ
เราก็
ใช่
โอ้
เนาะ
ไม่ใช่
โห
ปกติครอบครัวโอ้ก็เลี้ยงหมาอยู่แล้วนะ
ธรรมดาเลยนะ
อ๋อกุศลแรงนะนี่
อืม กุศล
ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยจะรวยแบบไม่รู้เรื่องนะคะ
แรง
สาธุ
จ้ะขอให้ช่องโอ้สตอรี่นะคะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ
ครับผมตอนนี้ช่องโอสตอรี่ก็ 62,000แล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นแสนนะ ถ้าเกิดผมถึง100,000นะ ป้าติ๋วเตรียมมา
จ้า
หน้าฮ้านเลยนะครับผมจะเอากลองยาวมา
ได้ นี่
ผมพูดตั้งแต่แรก ๆ เลยที่ผมมาทำ YouTube ว่าถ้าเกิดถึง100,000ผมจะเอากลองยาวมาหน้าบ้าน
แล้วให้ป้าติ๋วรำไหม
ป้าติ๋วอยู่ข้างหน้าเลยนะกลองยาวนะเราจะยาวไปนำกันนะ
จ้า
พี่แอนก็นั่นแหละ
ยาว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 
อ้าวขอบคุณน้องโอ้สตอรี่นะคะ
ขอบคุณสำหรับนะฮะให้ทดลองใช้ก่อน
จ้าจ้าจ้าขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องโอ้คนหล่อนะคะ